มาแล้ว เราไปโดดขึ้นโซฟากันดีกว่า ข้าวสวย นู่นน่ะเบิ่งเบิ่งมันมักหมดไอ้ดึงดึงดึง
เอาแล้วไปปิดประตูเขาตัวเองเข้าได้ไง
เอาไปเปิดให้มันแม่เจ้าของ
กราบเรียนแฟนคลับของข้าวจ้าวเด้อครับพี่น้องตอนนี้ข้าวจ้าวได้จำหน่ายอาหารหมาอาหารแมวและของอื่นๆเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอีกมากมายถ้าพี่ๆอาหารกำลังสิหมดสามารถสั่งซื้อกับข้าวจ้าวได้เด้อครับแบบออนไลน์เว็บไซต์ kjpetshop.com หรือจะแอดไลน์สั่งกับข้าวจ้าวโดยตรงได้ที่ @jao99 หรือทักมาทางเพจก็ได้ครับพร้อมส่งให้ทั่วประเทศเลยครับอุดหนุนบักหลาได้เด้อครับ
ไอ้ดึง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  ข้าวสวย สวย
สวยพ่อเรียก
สวย มาหาพ่อเร็ว มานี่มา โอ๊ย โอ๊ยเหยียบใคร อันนี้คือเด็กหน่อยเด็กดีใจพ่อกลับบ้านครับ ออกบ้านแป๊บเดียวนี้ออกบ้านไปตั้งตี 5กลับมาตอนแรก อันนี้คือแบบดีใจอยากเก็บ นี่เป็นตัวขี้อ้อนสุดเลยในบ้านเจ้า เจ้า ไหนใครรักพ่อมากอดพ่อเร็วใครรักพ่อมากอดพ่อเร็วมามามา นี่เขาสวยเนี่ยที่สุดเลยโอ้โหเจ็บลูกหลาโอ้โดดลงท้องฟ้าสูงบน ว่า พ่อออกไปเจ้า เจ้า เจ้า เขาเจ้าอย่ากัดผ้าห่มนะ อย่ากัดผ้าห่มด้วยพ่อบอกเลยใช่ไหมว่าอย่ากัดผ้าห่ม ผ้าห่มแล้วยายอย่ากัดแล้วยายก็ได้ไปซื้อใหม่อีก กัดแล้วทีนี้มันเดือดร้อนใคร ฮะ อย่ากัดผ้าห่มขอโทษ ขอโทษเลยกัดผ้าห่มอ่ะ ครับเดี๋ยวยายก็นั้นอีกยายยงกลับมานะยายยงมาอยู่พี่น้องตอนนี้ยายยงไม่อยู่ข้าวใหม่ไม่อยู่ข้าวกล้องไม่อยู่ข้าวเหนียวไม่อยู่4 ตัว <laughs> 2 คน 2 คน3 ตัว ไปเที่ยวกาญจนบุรีกัน นะครับอยู่บ้านก็จะมีข้าวเจ้า ข้าวคั่วแล้วก็ข้าวสวยมีอยู่3 ตัว 4 ตัวกับแบงค์นะครับที่ยายต้องเลี้ยง
สี่ตัวกับแบงค์
ก็จะมีลูกอันนี้เพิ่งไปตัดเล็บมาใหม่เบิ่งสวยๆพี่น้องเบิ่ง ตัดเล็บมาใหม่แล้วเพื่อนก็อยากอายเนี่ยเบิ่งเล็บเพิ่น เล็บตีนนี่ก็จะคือกัน แม่นเพิ่นก็อยากอายตอนนี้บ่ค่อยออกจากบ้านเพราะว่าเพิ่นอยากอายเล็บคนเจ้าของ เบงมึงอย่าเว้าหลายเบงมันว่า ตอนนี้เราก็อยู่กันแค่นี้ ก็คือ
ไม่คน
ไอ้เนี่ยบ้านเรากับไปเรียนไพ่ดูเรากับบ่ค่อยเข้ามาบ้านดอกผมก็ออกจากบ้านมา <laughs> หมามันหมา
เรียนไพ่แมงบ่
เราบ่ค่อยเฝ้าหมาครับพี่น้องจ้างให้แบบเลี้ยงหมากับบ่อยู่บัดนี้ผมออกบ้านไปแต่ตี 5ผมไปปีนเขามา หมามันก็เลยคิดฮอด นี่มันต้องการมาบอกผมมา นี่มันบอกว่าเดี๋ยวซื้อได้ไหมมันบอกว่ายายบอกคอยเฮ็ดแนวกินให้มันไปเรียนจะไพ่ พอติดเราติดตามใน Facebook ผมแหละว่าผมกำลังจะกลับมาฝ้าวกลับมาเป็นไง มาไม่ได้กินข้าวโอ้จีแข็งแรงตายแล้วครับนี่มานี่ มังโรดต้องการสีเบ้าไง ใช่ไหม ข้าวเจ้าทำสตรีมมิ่งนี้ยายเอาข้าวให้กินไหมถ้ายายไม่ได้เอาข้าวแม่ทำอย่างนี้ไวๆใช่ไหม ใช่ไหม แมนเบะเห็นปะนี่เห็นปะครับนี่คือต้องหมาต้องการสีเบ้าแต่มันบอกว่าอะไรไง
อืม
ยายบ่ยายแบบเลี้ยงบ่ดีเห็นปะยายตีเห็นปะยายได้ตีไหมตอนพ่อไม่อยู่ยายได้ด่าได้ตีไหม พูดมา พูดมา พูดไม่ต้องกลัวใช่ไหมถ้าใช่ทำเหมือนเดิมใช่ไหมใช่ใช่ตอบใช่ใช่นั่น ใช่เห็นปะเห็นปะ ไม่เป็นไร แล้วงั้นนะ ให้ยายออกจากบ้านไหม
ใครจะมารัก ข้าวเจ้าเท่ายายวัน
ฮะ อีตัวประกอบมึงหนีด้วย
ยายยงยังตีเลยนะเจ้านะยายไม่เคยตี
ฮะ ใช่ไหม ให้ยายบานอยู่บ้านหลังนี้ไหม กับยายยงไล่ออกทั้งสองคนเลยใช่ไหม ไม่ต้องอยู่สักคนเลยไหมสองคน อยู่แต่พ่อคนเดียวใช่ไหม อยู่แต่มึงกูกระจายตัวเบง โอ้ โอเคโอเคโอเค โอเคไป เราไปกันดีกว่า ไปกินข้าวครับมาท่านได้กินข้าวอยู่ในบ้าน บอกไปพี่น้องผมจะบอกมึงบอกให้บ้าง
พี่น้องร้านขายของ
ของ อันนี้คือผมมาขายของทุกวันนี้เราขายอยู่นะครับสั่งออนไลน์ได้นะครับอันนี้เป็นตัวโชว์ที่ผมเอามาจากร้านข้าวเจ้าเพชรช็อปนะครับตัวโชว์ยายบ้านอันนี้ยายบ้านเอาแห่หมากินมาแล้วครับบางรถ ต้องมาเช็คเบิ้งเนี่ยสเต็ปสต็อกเนี่ย เช่นคานิว่าเนี่ยของอาหารเนี่ย เห็นปะอาหารหมานี่เฮียไปเที่ยวละหน่อยเด้ เห็นปะให้หมาเนี่ย ต้องมานั่งเช็คเบิ้งเนี่ยของนี่ของตัวโชว์ตัวขายนี่ค่อยๆลักสีกไหลล้อออกไปเทียละเทียละเทียอันนั้นเองใส่กรอกนี่ใส่กรอกไม่ใช่ใส่กรอก
แต่ของง่ายอยู่
ใส่กรอกพี่น้อง ใส่กรอก ใส่กรอกมีแต่ใส่มีแต่ซองเนี่ยอันข้างในนี่ให้ลักให้หมากินไปแล้วเบื้องรถ แล้วเพิ่นอยากเขาจับได้เลยว่าเพิ่นลักเอาให้หมาเบิดเพิ่นซีดไว้คือเก่าเนาะเพิ่นเอาของที่เพิ่นอันนั้นมันซีดไว้คือเก่าเพิ่นเอาอันกาไฟมาห่นไว้ไปแล้วเพิ่น มันเบิดแล้วลูกย่ายลักเอาให้มึงกินไปแล้วก็คือตัวโชว์ขายของก็คือมันมีโชว์แหละลักเอาให้หมาเบิด
ให้พ่อสั่งเลยให้พ่อสั่งให้เลย
นะครับ เดี๋ยวพ่อสั่งให้ใหม่
ให้พ่อสั่งอกไก่กับ
ขอเอามือกัน
ย่างก่อนหลานอาหารอะไรนั่นน่ะ
เดี๋ยวพ่อสั่งให้ใหม่หอมแก้มกัน
อาหารอะไรวะ
หอมแก้มพ่อมันหอมจุ๊บจุ๊บกัน
โลโยโลโยนะ
จุ๊บจุ๊บ
สั่งโลโย
เลยเยอะ เลยเยอะไปเลยนะ